ตำไทยจ้าตำไทย ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ผงชูใจจ้า ต่อด้วยน้ำปลาจ้า ตำให้มันละลายนะคะตำให้น้ำตาลละลายจ้ะ พอน้ำตาลละลายแล้ว ใส่มะนาวจ้า ชอบเปรี้ยวใส่มาก ไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ต้องใส่เยอะ ตามด้วยมะเขือเทศจ้า ตำเครื่องก่อนนะคะ ต่อไปก็ใส่ มะละกอเลยจ้า ตำเลยจ้า ตำให้เข้ากันเลยนะคะ ชิมรสตามชอบเลยจ้า เป็นไงบ้างคะ น่าทานไหม ตำเองแซ่บเองจ้า เรียบร้อยจ้า ตำไทย ใส่กุ้งแห้งด้วยนะคะ อย่าลืม กุ้งแห้งด้วย โรยลงไปเลยจ้า ตำจ้า ชอบเยอะใส่เยอะนะคะ กุ้งแห้ง เรียบร้อยจ้า หน้าตาน่าทานไหมคะ?